หมดทุกคนแต่ว่ายายก็เห็นทุกคนแทบทุกคนนะคะเพราะว่าเขามีบ่เป็นสันได้พี่น้อง เมื่อวานเป็นว่าโฆษณานี่เขาเบิ่งยากยากหมดทุกคนแต่ว่ายายก็เห็นทุกคนแทบทุกคนนะคะเพราะว่าเขามีคอมือคอหยังแล้วนะคะเพราะว่าเรานอนพักผ่อนน้อยพวกนี้มันจะเป็นเกี่ยวกับกระดูกเนาะกระดูกจะไม่ค่อยดียายรู้ดียายก็จะลองเบิ่งไปจักตังหนึ่ง ทละหาคน เสร็จแล้วกลับเข้ามาใหม่โฆษณากับมานั่งทาแต่ว่าบางคนก็ดื้อเด้เฮ็ดจังได๋ก็บ่มาคือเก่านะคะเฮ็ดได้ก็บ่มานะคะมาหลอกแบบเป็นการ ท้าทายมันท้าทายยายหน่อย <laughs> ยายหน่อยท้าทายแบบนั้นบ่ได้ต้องตามนะคะมันก็เลยจนถึง ตี 4ได้พี่น้องขนาดยายออกมาแม่บอกหมู่ว่าตอนนี้ตี 3:52 นาทีเนี่ยยายจะนอนแล้วยายก็ยังบ่ทันนอนแล้วก็ยายก็ ดูคลิปให้จบดูโฆษณาให้จบแล้วก็คอมเมนต์อย่างสร้างสรรค์สวัสดีค่ะจะมีจุดเหลืองๆหมายถึงจุดพักมาล่อเนาะเอามาล่อเฮา แต่ว่าบ่ให้เฮาเห็นโฆษณา ยายก็ไปกดการอันเดียวกันในองค์กรอันเดียวกันค่ะ เราจะโตไปด้วยกันค่ะพี่น้องขอบคุณค่ะดูโฆษณาให้ยายด้วยนะคะหากมี <laughs> เฮาก็มาออกมาตอบคอมเมนต์เพื่อน จากสี่หาคนเข้าไปใหม่ก็เห็นนะคะจะเห็นซึ่งบางครั้ง เนี่ยบ่เป็นสันได้พี่น้อง เมื่อวานเป็นว่าโฆษณานี่เขาเบิ่งยากยากหมดทุกคนแต่ว่ายายก็เห็นทุกคนแทบทุกคนนะคะเพราะว่าเขามีดูคลิปให้จบดูโฆษณาให้จบแล้วก็คอมเมนต์อย่างสร้างสรรค์สวัสดีค่ะเขามาเบิ่งในไลน์อีกต่างหากนะคะมาเบิ่งในไลน์ว่า วิธีการส่งงานเขาส่งแบบใดก็ยังสงสัยยังมั่วซั่วเพราะว่าย้ายบ้านบ่อย <laughs> เฮาก็มาออกมาตอบคอมเมนต์เพื่อน จากสี่หาคนเข้าไปใหม่ก็เห็นนะคะจะเห็นซึ่งบางครั้งเนี่ยเป็นอย่างหมู่บ้านโฆษณามายากยากมีให้เห็นมาล่อเฮาน่ะไม่ได้สุขภาพตัวเองเนาะแต่ตอนนี้ขอลุยไปสักวันยายน้อยสายลุยนะคะลุยเต็มเห็นอย่างเฮ็ดให้ถึงเต็มที่แล้วถ้าป่านนั้นแล้วเจ้านายเพิ่นยังมองบ่เห็นความสำคัญอยู่กะจะเป็นต้องถอยเนาะเพราะว่ามันเหนื่อยเราต้องดูสุขภาพยายขนของบ่ทัน <laughs> พี่น้องบ่ทันบ้านทันเมือง ขนของบ่ทันยามมื้อเช้าก็ไปห้องหากองสีแต่เป็นตาสั่ง เป็นตาสั่ง <laughs> โอ้ยก็ยายสิอยู่เดิกเด้อพี่น้องมันเป็นจังซั่นมันก็เกิดความกังขาว่าเอ๊ะยายใหญ่บ่ทันนะคะ ขนของเพราะว่าสัมภาระหลายหลายพี่น้องเอ้ยหมู่บ้านนี่ก็ถามว่าเป็นหยังยายคืออยู่เดิกแท้ว่าติคือบ่คือบ้านคือเมืองมันทละหาคน เสร็จแล้วกลับเข้ามาใหม่โฆษณากับมานั่งถ่าแต่ว่าบางคนก็ดื้อเด้เฮ็ดจังได๋ก็บ่มาคือเก่านะคะเฮ็ดจั่งใดก็บ่มาไปเรื่อยๆไปเบิ่งหมู่นะคะเบิ่งหมู่ไปเรื่อยแล้วก็ย้อนกลับขึ้นมาเบิ่งคนแล้วก็ออกไปข้างนอกแล้วก็ออกมาเบิ่งตรงที่ยายสงสัยว่าเขามีโฆษณาเป็นหยังจังบ่เห็นนะคะยายเฮ็ดวิธีนี้จังเห็นเด้อพี่น้องออกไปนะคะออกไปซะก่อนออกไปเบิ่งหมู่ข้างนอกซะก่อน หาคน เขาเบิ่งแล้วโฆษณามีอยู่แล้วแต่เขาบ่ให้เขาเห็นพอออกมาแล้วเขามาออกมาคอมเมนต์หมู่นะคะออกมาคอมเมนต์หมู่ข้างนอกเข้าไปโฆษณานั่นก็มานั่งถ่าให้พอวอคอมือคอหยังแล้วนะคะเพราะว่าเรานอนพักผ่อนน้อยพวกนี้มันจะเป็นเกี่ยวกับกระดูกเนาะกระดูกจะไม่ค่อยดียายรู้ดียายก็จะลองเบิ่งไปจักตังหนึ่งเต็มที่ทำอะไรให้เต็มที่ไม่มีปล่อยนะคะ กักบ่ปล่อยเด้อยายน้อยนี่ <laughs> ต้องสู้เต็มที่ค่ะพี่น้องค่ะก็คือกันการอันเดียวกันในองค์กรเดียวกันค่ะ เราจะโตไปด้วยกันค่ะพี่น้องขอบคุณค่ะดูโฆษณาให้ยายด้วยนะคะหากมี <laughs> กลายเป็นว่าจำเป็นต้องอยู่ดึกเอาไปเอามาเบิ่งไปเบิ่งมาจนแจ้งซะซื่อๆพี่น้องเอ้ยบ่ได้นอนนะคะอันนี้ก็เป็น เริ่มเป็นอันนี้แล้วเจ็บน้ำบ่เป็นสั่นได้พี่น้อง เมื่อวานเป็นว่าโฆษณานี่เขาเบิ่งยากยากหมดทุกคนแต่ว่ายายก็เห็นทุกคนแทบทุกคนนะคะเพราะว่าเขามียายก็เฮ็ดเบิดทุกอย่างไม่เห็นนะคะยายก็ออกมาดู หน้า เพื่อนแถวหน้าเฟซเราเนาะภาพของเราด้วยนะคะ แต่ตอนนี้ก็สู้ไปก่อนลุยไปก่อนนะคะคิดเหมือนกันทำเหมือนกันนะคะในเวลาอันเดียวกันอุดม จุดพัก ยายกะเฮ็ดนะคะไปกดไอ้ตรงลูกศรการอันเดียวกันในองค์กรเดียวกันค่ะ เราจะโตไปด้วยกันค่ะพี่น้องขอบคุณค่ะดูโฆษณาให้ยายด้วยนะคะหากมี <laughs> ซึ่งจำเป็นจากเพิ่นให้ดู10ยายก็ต้องเป็นดูเป็น20เพราะว่ามันต้อง ถ้าเป็น10มันก็จะเป็นการมันแคบเกินไปเนาะยายก็จะเลื่อน สวัสดีค่ะ <coughs> โอ้เสียงกับบ่มี <laughs> ปรากฏว่าเมื่อคืนนี่ ยายทำการบ้านการอันเดียวกันในองค์กรเดียวกันค่ะ เราจะโตไปด้วยกันค่ะพี่น้องขอบคุณค่ะดูโฆษณาให้ยายด้วยนะคะหากมี <laughs> ไปเรื่อยๆไปเบิ่งหมู่นะคะเบิ่งหมู่ไปเรื่อยแล้วก็ย้อนกลับขึ้นมาเบิ่งคนแล้วก็ออกไปข้างนอกแล้วก็ออกมาเบิ่งตรงที่ยายสงสัยว่าเขามีโฆษณาเป็นหยังแรกสุขภาพตัวเองเนาะแต่ตอนนี้ขอลุยไปสักวันยายน้อยสายลุยนะคะลุยเต็มที่ทำอะไรให้เต็มที่ไม่มีปล่อยนะคะ <laughs> กักบ่ปล่อยเด้อยายน้อยนี่ <laughs> ต้องสู้เต็มที่ค่ะ พี่น้องคะก็คือกันค่ะ ดูแลสุขภาพตัวเองเนาะ แต่ตอนนี้ขอลุยไปสักวัน ยายน้อยสายลุยนะคะ ลุยเต็มไปเรื่อยๆ ไปเบิ่งหมู่นะคะ เบิ่งหมู่ไปเรื่อย แล้วก็ย้อนกลับขึ้นมาเบิ่งคน แล้วก็ออกไปข้างนอก แล้วก็ออกมาเบิ่งตรงที่ยายสงสัยว่าเขามีโฆษณาเป็นหยัง ยายย้ายบ่ทันนะคะ ขนของเพราะว่าสัมภาระหลายหลาย พี่น้องเอ้ย มื้อวานนี่ก็ถามว่าเป็นหยังยายคืออยู่ดึกแท้ว่าติ คือบ่คือบ้านคือเมืองมันนะคะ มาหลอกแบบเป็นการท้าทาย มันท้าทายยายน้อย <laughs> ยายน้อยท้าทายแบบนั้นบ่ได้ ต้องตามนะคะ มันก็เลยเดิกๆ <laughs> ฮ้องถามเพิ่นว่าเฮ็ดจั่งใด ย้ายบ้านแบบใดนะ จุดพัก ยายก็เฮ็ดนะคะ ไปกดไอ้ตรงลูกศร ยายย้ายบ่ทันนะคะ ขนของเพราะว่าสัมภาระหลายหลาย พี่น้องเอ้ย มื้อวานนี่ก็ถามว่าเป็นหยังยายคืออยู่ดึกแท้ว่าติ คือบ่คือบ้านคือเมืองมัน จุดพัก ยายก็เฮ็ดนะคะ ไปกดไอ้ตรงลูกศรไปเรื่อยๆ ไปเบิ่งหมู่นะคะ เบิ่งหมู่ไปเรื่อย แล้วก็ย้อนกลับขึ้นมาเบิ่งคน แล้วก็ออกไปข้างนอก แล้วก็ออกมาเบิ่งตรงที่ยายสงสัยว่าเขามีโฆษณาเป็นหยัง ยายก็เฮ็ด เฮ็ดเบิดทุกอย่างไม่เห็นนะคะ ยายก็ออกมาดูหน้าเพื่อนแถวหน้าเฟซเราเนาะ กลายเป็นว่าจำเป็นต้องอยู่ดึก เอาไปเอามาเบิ่งไปเบิ่งมาจนแจ้งซะซื่อๆ พี่น้องเอ้ย บ่ได้นอนนะคะ อันนี้ก็เป็น เริ่มเป็นอันนี้แล้ว เจ็บนำ เฮ็ดหยังเฮ็ดให้ถึงเต็มที่แล้ว ถ้าปานนั้นแล้วเจ้านายเพิ่นยังมองบ่เห็นความสำคัญอยู่ ก็จำเป็นต้องถอยเนาะ เพราะว่ามันเหนื่อย เราต้องดูสุขภาพ ดูคลิปให้จบ ดูโฆษณาให้จบ แล้วก็คอมเมนต์อย่างสร้างสรรค์ สวัสดีค่ะ เขาเบิ่งแล้วโฆษณามีอยู่แล้ว แต่เขาบ่ให้เฮาเห็น พอออกมาแล้วเฮามาออกมาคอมเมนต์หมู่นะคะ ออกมาคอมเมนต์หมู่ข้างนอก เข้าไป ไอ้โฆษณานั่นก็มานั่งถ่าเฮ็ดผว เขาเบิ่งแล้วโฆษณามีอยู่แล้ว แต่เขาบ่ให้เฮาเห็น พอออกมาแล้วเฮามาออกมาคอมเมนต์หมู่นะคะ ออกมาคอมเมนต์หมู่ข้างนอก เข้าไป ไอ้โฆษณานั่นก็มานั่งถ่าเฮ็ดผว การอันเดียวกัน ในองค์กรอันเดียวกันค่ะ เราจะโตไปด้วยกันค่ะพี่น้อง ขอบคุณค่ะ ดูโฆษณาให้ยายด้วยนะคะ หากมี <laughs> ซึ่งจำเป็นจากเพิ่นให้ดู 10 ยายก็ต้องเป็นดูเป็น 20 เพราะว่ามันต้อง ถ้าเป็น 10 มันก็จะเป็นการ มันแคบเกินไปเนาะ ยายก็จะเลื่อนไปเรื่อยๆ ไปเบิ่งหมู่นะคะ เบิ่งหมู่ไปเรื่อย แล้วก็ย้อนกลับขึ้นมาเบิ่งคน แล้วก็ออกไปข้างนอก แล้วก็ออกมาเบิ่งตรงที่ยายสงสัยว่าเขามีโฆษณาเป็นหยัง เฮ็ดเทื่อละห้าคน เสร็จแล้วกลับเข้ามาใหม่ โฆษณาก็มานั่งถ่า แต่ว่าบางคนก็ดื้อเด้ เฮ็ดจั่งใดก็บ่มาคือเก่านะคะ เฮ็ดจั่งใดก็บ่มา จะมีจุดเหลืองๆ หมายถึงจุดพักมาล่อเนาะ เอามาล่อเฮา แต่ว่าบ่ให้เฮาเห็นโฆษณา ยายก็ไปกดไปเรื่อยๆไปเบิ่งหมู่นะคะเบิ่งหมู่ไปเรื่อยแล้วก็ย้อนกลับขึ้นมาเบิ่งคนแล้วก็ออกไปข้างนอกแล้วก็ออกมาเบิ่งตรงที่ยายสงสัยว่าเขามีโฆษณาเป็นหยังยายขนของบ่ทัน <laughs> ไปนอกบ่ทันบ้านทันเมือง ขนของบ่ทันยามมื้อเช้าก็ไปห้องหากองจีแต่ไปเรื่อยๆไปเบิ่งหมู่นะคะเบิ่งหมู่ไปเรื่อยแล้วก็ย้อนกลับขึ้นมาเบิ่งคนแล้วก็ออกไปข้างนอกแล้วก็ออกมาเบิ่งตรงที่ยายสงสัยว่าเขามีโฆษณาเป็นหยังนะคะมาหลอกแบบเป็นการ ท้าทายมันท้าทายยายหน่อย <laughs> ยายหน่อยท้าทายแบบนั้นบ่ได้ต้องตามนะคะมันก็เลยนะคะมาหลอกแบบเป็นการ ท้าทายมันท้าทายยายหน่อย <laughs> ยายหน่อยท้าทายแบบนั้นบ่ได้ต้องตามนะคะมันก็เลยจนถึง ตี 4ได้พี่น้องขนาดยายออกมาแม่บอกหมู่ว่าตอนนี้ตี 3:52 นาทีเนี่ยยายจะนอนแล้วยายก็ยังบ่ทันนอนแล้วเก่ายายก็เพื่อนเล่านี่มีโฆษณาแน่นอน 100% เป็นหยังเพิ่นก็บ่ให้เห็นโฆษณานะคะของเราด้วยนะคะ แต่ตอนนี้ก็สู้ไปก่อนลุยไปก่อนนะคะคิดเหมือนกันทำเหมือนกันนะคะในเวลาอันเดียวกันอุดม เฮาก็มาออกมาตอบคอมเมนต์เพื่อน จาก 4-5 คนเข้าไปมา